มาพี่น้องครับผม มารอบดึกครับพี่น้อง ทางเมืองไทย ท่านใดยังบ่นอนครับ เข้ามาทักทายกันครับผม แดดยามเช้าครับพี่น้องครับ ตอนนี้ 9 โมงเช้า ฝากกดแชร์นำเด้อครับพี่น้องครับผม ท่านใดที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ตอนนี้เมืองไทยตอนนี้ 4 ทุ่มเนาะพี่น้องครับ มีเวลาครับผม 30 นาทีครับ เวลาตอนนี้ 30 นาทีนะครับ จะได้ไม่ดึกมากเนาะทุกคน เอาให้พอดีพอดีนะครับ ขอบคุณครับพี่น้องครับ ทักทายกันครับผม ก่อนอื่นพี่น้องครับ บรรยากาศแดดเปรี้ยงๆ ครับ ตากแดดก่อนจักหน่อยหนึ่งครับ มื้อนี้ครับพี่น้องครับ ทักทายสู่คนที่เข้ามาติดตามครับ มื้อนี้สิมาเว้าถึงครบรอบครับพี่น้องครับ ตอนนี้ใน สปป.ลาวนะครับ ครบรอบ 70 ปี การก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ลาวขึ้นมา ตอนนี้ก็มีการนะครับ มีการเฉลิมฉลอง เฉลิมฉลองกันทั่วประเทศ เปิดทีวีช่องไหนก็เจอนะครับ 3 วันถึง 7 วัน บรรดาผู้นำ อดีตผู้นำก็จะมารวมตัวกันนะครับ มารวมตัวกัน มานั่งฟังนะฮะ เอาบรรดาข้าราชการมานั่งฟังกันนะฮะ ปลูกฝังกันเข้าไปนะครับทุกคน 70 ปี บางคนนั่งฟังอะร้องไห้นะนั่น ร้องไห้ซึ้งนะครับ ซึ้งกับผู้นำนะครับ ผู้นำที่มีความสามารถ ทำให้ สปป.ลาวมีอยู่ทุกวันนี้ เพราะผู้นำในลาวว่าซั่นเด้นะครับ อันนี้นี่คือเอิ้นว่าการปลูกฝังครับพี่น้อง ผมเนี่ยเปิดทีวีมานะครับ เปิดทีวีช่องลาวนะครับ ทั้งออนไลน์ ผมเห็นแต่คำขวัญนะครับ คำขวัญผู้นำบอกว่า เฮาจงสามัคคีกัน เพิ่นว่า ฮักแพงกันต่อต้านจักรพรรดิอเมริกา 70 ปีที่ผ่านมาบทบาทของกองทัพลาว เพิ่นว่า กองทัพประชาชนลาว เราช่วยกันต่อต้านระบอบศักดินา ระบอบกษัตริย์ เพิ่นว่า เฮามีอยู่มีกินได้ซุมื้อนี้ย้อนพรรคคอมมิวนิสต์ลาวเด้ จักบ่ฮู้ว่ามีอยู่มีกินแบบใดนะครับ ไอ้พวกปัญญาอ่อนนั่งฟังก็ร้องไห้เด้เนี่ย ร้องไห้ โอ้โห ซึ้งมากเลยนะครับ น้ำตาไหล เชื่อมันเด้ <sighs> พี่น้องเอ้ย ผมเห็นการปลูกฝังแล้วมันก็อย่างว่าแหละนะครับ พี่น้องครับ ในเมื่อไม่มีสถาบันกษัตริย์หลัก ไม่มีที่ยึดเหนี่ยวจิตใจแหละครับพี่น้อง มันก็ยากสำหรับลาวนะครับ สวัสดีครับพี่น้องทุกคนครับผม ทักทายกันนะครับผม หน้ามืดตาบอดต่อไป แม่นครับ 70 ปีแล้วเด้นี่พี่น้องครับ ตั้งแต่การก่อตั้งพรรคคอมมิวนิสต์ลาวขึ้นมา ตั้งขึ้นมาเพื่ออิหยังครับ ตั้งขึ้นมาก็เพื่อที่จะล้มล้างไง ล้มล้างเรื่องการปกครองนะครับ เห็นผู้นำสูงสุดของลาวเนาะ ประธานทองลุน สีสุลิดนะครับ ประธานาธิบดีคนปัจจุบันก็ได้ขึ้นพูดด้วยนะครับ เขาขึ้นไปพูดว่า ตลอด 70 ปีที่ผ่านมาเนี่ย พวกเฮาภาคภูมิใจ เพิ่นว่า ที่เฮาสามารถนำพาประชาชนลาว นำพาประเทศลาวนี่ก้าวเข้าสู่สังคมยุคใหม่นะ เพิ่นว่า เฮาก้าวเข้าสู่สังคมยุคใหม่ บ่มีสังคม บ่มีระบอบที่ล้าหลัง คือระบอบศักดินา เพิ่นว่า <laughs> คำสองคำก็โทษแต่ระบอบศักดินา โทษแต่ระบอบกษัตริย์ โอ้ย ตาย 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 นะครับ จักสิว่าจั่งใดดอก กับพวกนี้มันมาสายแก้วสายเวียดเนาะ สิให้มันมาชื่นชมสถาบันกษัตริย์หลัก มันก็เป็นไปบ่ได้แล้ว พี่น้อง สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายกันนะครับพี่น้องทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตามนะครับ ผมยังบ่ทันได้ไปเฮ็ดงานครับพี่น้องครับ ยังอีก 2 ชั่วโมงพุ้นละ ตื่นมาก็เลยกินกาแฟก็เลยเห็นแดด เห็นแดดออกครับพี่น้องครับ ก็เลยออกมาย่างหลิ้นนะครับ อือฮึ บ่ครับ ผมนั่งเบิ่งการ ประชุมสภาลาวแล้ว ผมรู้สึกได้เลยว่า ผมรู้สึกได้เลยว่าการปลูกฝังเนี่ยมันมีขอบจำกัดเด้พี่น้องครับ มันมีขอบจำกัด หนึ่ง มันจะไม่ให้คนลาวดูสื่ออื่นได้ เปิดช่องไหนก็เจอมันไง เหมือนยัดเยียดอะนะครับทุกคน เหมือนถูกยัดเยียดเลยล่ะ สวัสดีเด้อครับพี่น้องครับ ทักทายกันพี่น้องทุกคนครับ ใดที่เข้ามาติดตามรับชมครับผม คันเปรียบเทียบนะครับพี่น้องครับ ถ้าเปรียบเทียบ ถ้าลาวยังปกครองในระบอบเสรี แล้วก็มีพระมหากษัตริย์นะครับ ผมว่าลาวน่าจะมีประเทศหลายประเทศนะครับ แถวยุโรป อเมริกา เขาไม่คว่ำบาตรไงนะครับ ทุกวันนี้ลาวจะไปคบหาสมาคมตั้งแต่ที่ล้มล้างการปกครองเนี่ย ล้มล้างการปกครองมันจะมีหลายประเทศนะครับ แถวยุโรป แถวอเมริกานะครับ เขาคว่ำบาตรลาวทุกวันนี้นะ แล้วก็มีหลายประเทศยังไม่คบหาสมาคมการค้าการลงทุนกับลาวเลยนะครับ ล้มล้างการปกครองแล้วก็ไม่พอนะ ปลูกฝังเข้าไปอีก ปลูกฝังเกลียดอเมริกา เกลียดยุโรปนะฮะ เกลียดชาติตะวันตก เกลียดศักดินาเข้าไปอีก โอ้ นะครับพี่น้องเอ้ย ลาวเฮาก็สิขอทานแบบนี้แหละไปเรื่อยๆนะครับ ขอทานเข้าไป ไม่มีกิน ไม่มีกิน ไม่มีแดกก็ยังจะปากดีอีกนะครับ สร้างระบอบสังคมนิยมใหม่นะครับ เพิ่นว่า เวลาที่พวกมันพูดนะ ผมนั่งฟังตั้งแต่เด็ก ตั้งแต่เด็กจนโตนะครับพี่น้อง มันไม่เคยเอ่ยว่าพรรคคอมมิวนิสต์นะ มันไม่เอ่ยคำว่าคอมมิวนิสต์สักคำเลย มันบอกว่าประชาธิปไตย มันบอก แต่ไม่มีการเลือกตั้งแบบเสรี มันบอก การเลือกตั้งแบบเสรีไม่ได้วัดว่าประเทศเนี่ยจะเป็นประชาธิปไตยมันบอก บางทีก็ให้ประชาชนคนที่ไม่มีความรู้ไม่มีการศึกษาเอาง่ายๆคือประชาชนที่ไม่มีคุณภาพ อย่าไปให้สิทธิ์มากนะครับ แม่นนะครับ การปลูกฝังแบบใหม่เด้ ตอน <laughs> นะครับตอนยังเด็กเนาะพี่น้องครับ ตอนเรียนอยู่ลาวเนาะ ฟังผู้นำพูดนะฟังผู้นำพูดนะ ดีใจนะ เฮาก้าวเข้าสู่ระบอบใหม่โอ้ย ดีใจแฮงจั่งใดก็เจริญ ยังไงก็เจริญยังไงก็พัฒนาแน่ๆ เอาระบอบเก่านี้ออกไปมันล้าหลังโพด มันไม่เจริญมันไม่พัฒนา เอามันออกไป สุดท้ายแล้วเป็นไดล่ะ สุดท้ายเป็นจั่งใดถามหาอิหยังอีกบัดนี้ บ่เห็นว่าประธานาธิบดีปูติน บ่เห็นว่าเวียดนามสิมาช่วยพัฒนาประเทศหยัง บ่เห็นมีหยังสักอย่าง สุดท้ายเราก็แล่นข้ามโขงมาขอพึ่งพาอาศัยขอกู้เงินขอยืมเงิน กับนี่แหละ กับระบอบศักดินาไทยนี่ เฮาก็ต้องมาขอเขา <laughs> แต่ว่าผู้นำการปลูกฝังระบอบการปกครองเฮาผัดว่าเขาบ่ดีเด้ นะครับเฮาก็ไปญ้องพู้นแหล้ว มาร์กเลนินพู้นนะครับไปชื่นชมเขาไปยกย่องเขา ว่าเขานี่ดี ประเทศเขาบ่วุ่นวาย ญ้อนว่าเขาให้อำนาจการปกครองเป็นฝ่ายบริหาร บ่ต้องให้ประชาชนเป็นใหญ่เพิ่นว่ามันวุ่นวาย ถ้าอำนาจสูงสุด อยู่ที่ผู้นำแล้วมันจะทำให้ประเทศเนี่ยสงบ มันก็สงบอยู่อยู่ลาวเฮานี่ ถามว่าสงบบ่สงบ แต่เฮาบ่มีหยังน่ะเข้าใจบ่ สงบแต่เฮาบ่มีหยังจักอย่างเลย เทียบประเทศไหนไม่ได้เลยนะครับ ผู้นำลาวเนี่ยนะครับพี่น้องครับผู้นำลาวแต่ละคนเนี่ย ผมกล้าพูดเลยนะว่าความรู้น้อยมากนะครับ น้อยมากแต่ว่าเฮาเว้าบ่ได้เด้เฮาเว้าถูกเฮาถูกจับเด้ เช็คประวัติผู้นำลาวเนี่ย จบปริญญาตรีน้อยมาก นะครับ ส่วนมากก็คือ หลังปฏิวัติเสร็จแล้วก็เริ่มไป เอาง่ายคือก็แปลกนะ ไปขอนแก่นก็ได้รับเหรียญ ข้ามไปฝั่งไทยก็ได้รับเหรียญ ไปเยือนกัมพูชาก็ได้รับเหรียญ ไม่รู้เหรียญอีหยังก็บ่รู้ล่ะนะครับ ไปเยือนเวียดนามก็ได้รับเหรียญ ไอ้ที่ได้มาเนี่ยไม่ใช่ว่าเป็นเรียนนะ เขาให้ในฐานะที่แบบว่าไปเยือนเฉยๆอะนะครับ ไม่ใช่ว่าผู้นำเราไปเรียนนะ อายุ 60 เดี๋ยวสิไปเรียนจั่งใดนะครับพี่น้อง นี่แหละครับ เขาเอิ้นว่า ต่อให้มีใบปริญญา มากน้อยแค่ไหนอะ มีใบปริญญา แต่สันดานหมาๆ เหมือนผู้นำลาวเนี่ย มันก็ไม่ได้ว่าดี มันก็ไม่ได้ว่าจะพัฒนาประเทศใดๆ นะครับ ผู้นำลาวเนี่ยไปเวียดนามเนี่ยไปทุกเที่ยวครับพี่น้อง ได้รับเหรียญทุกเที่ยวเลย ห้อยคอมาเลยเด้ เหมือนปอกหมาเลยแหละพี่น้องครับ มันก็แบบ โอ้ ภาคภูมิใจ พรรคประชาชนปฏิวัติลาวมั่นยืน เพิ่นว่า ก็ไปขอนแก่นนั่น เดี๋ยวเจ้าเห็นตั๊ว ไปขอนแก่นน่ะ เดี๋ยวไปเยือนขอนแก่นเนี่ย ความสัมพันธไมตรีเด้ ก็ให้ไปหนึ่งเหรียญ ข้อยละเบื่อครับ เบื่อพวกคอมมิวนิสต์ลาว เบื่อ เบื่อ ที่เบื่อนี่คือหยัง มันคือบ่เห็นบ้านเมืองเขาไปไสนะ เบิ่งถนนหนทางในลาวนี่ โอ้ย สู้อำเภอหนึ่ง สู้อำเภอชุมแพนี่ ขอนแก่นยังไม่ได้เลย ชุมแพ บ้านไผ่ อย่างเงี้ยนะครับ สนามบินลาวกับสนามบินสากลวัดไตเนี่ย โอ้ย ส่ำ บขส. นะครับ ก็บ่อายคนเด้ล่ะ ก็ไม่อายคนน่ะ ผู้นำลาวเขาเฉยๆ เขาบ่อายเด้ เขาภูมิใจนะครับ ภูมิใจแบบนั้น เวลาคนไปเว้าไปวิจารณ์ก็ว่า โอ้ย ดูถูก เวลานักข่าวไทยไปเว้าไปนำเสนอ ดูถูกลาว ก็จะมีพวกลาวแดงก็ดิ้นออกมาแล้วพล่านออกมา แตกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่ม แตกปานแมงเม่าเหมือนตัว มาคอมเมนต์แล้ว โอ้ย ประเทศไทยเจริญแต่วัตถุ จิตใจคนไทยไม่เจริญ เพิ่นว่า <laughs> ว่ากันไปละนะ เฮาเข้าใจภาษากันเนาะพี่น้องเนาะ มันก็สิมีวิธีเขียนตอบโต้อยู่นั่นแหละนะครับ บางคนก็ถ้าอยากชนะไทย เขียนภาษาไทยตอบโต้เด้บัดนี้ เพราะว่าเขียนเป็นภาษาลาว คนไทยบางคนเขาบ่อ่านเด้ เขาอ่านบ่เข้าใจเด้ ต้องเขียนเป็นภาษาไทย ทั้งๆ ที่เขียนเป็นเด้นั่น จริงจะบอกให้ ผู้นำลาวทุกคน จะบอกให้ บรรดาข้าราชการในลาวเนี่ย เขียนภาษาไทยเป็นทุกคนนะ แต่เขาไม่เขียน เพราะว่ามันเป็นภาษาโจรนะครับ ภาษาสยาม ภาษาโจร เพิ่นว่าซั่นเด้ อย่าสิไปใช้มัน เพิ่นว่า นะ คันเฮาบ่ได้ภาคอีสานกลับคืนมา เฮาจะบ่เป็นญาติพี่น้องมัน เพิ่นว่า พวกลาวหลง เว้าบ่ บ่ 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 หมดปีหมดชาติ ก็ไปอ้างว่าตัวเองเป็นคนไทย เพิ่นว่าซั่นเด้ พวกลาวหลง จักไผแหล้ว ลาวหลง ลาวหลงมี 20 กว่าล้านคน แต่นะครับ แต่ลาวแท้ๆ มี 7 ล้านคนนะครับ มีแต่พวกเก่งๆ ครับ ยอมโลด ข้อยยอมแฮง มาเรียนไทยตั๋ว เขามาเรียน เขาใน จะเห็นบ่ เอา มาเรียนไม่ใช่ว่าเขาจะนิยมไทยนะ พวกนี้ คุณเห็นไหม คิมจองอึนน่ะ ประธานาธิบดีผู้นำเกาหลีเหนือ คิมจองอึนน่ะ สมัยเด็กเรียนที่นิวซีแลนด์นั่นน่ะ เรียนที่นิวซีแลนด์นะครับ พออายุ 10 กว่าขวบ ก็หายจากการศึกษาในนิวซีแลนด์ กลับมาเกาหลีเหนือ เห็นไหม พวกคอมมิวนิสต์นี่มันไม่ได้ว่าเจริญ ไม่ได้ว่าพัฒนาใดๆ นะ หลายหลายประเทศนะ ผู้นำพวกคอมมิวนิสต์เนี่ยไปเรียนที่ประเทศเสรีกันนะครับ แต่เพื่อจะโจมตีไง เพื่อโจมตี เพื่อต่อต้าน เอา เวลาเจ้าอยากได้ เจ้าอยากล้มล้างเขาเนาะ นะครับพี่น้อง อยากล้มล้างเขาก็ต้องไปเรียนเขานะครับ ก็เบิ่งแต่ผู้สื่อข่าวในเมืองไทยเจ้าก็เห็นตั๋วนะครับ เจ้าก็เห็นตั๋ว นักข่าวในเมืองไทย หรือว่าคนไทย พี่น้องคนไทยจำนวนหนึ่งเนาะ เขาเรียนอยู่ในประเทศอเมริกา เรียนในอังกฤษ เรียนอยู่ต่างประเทศ แต่เวลาเขาแสดงความคิดเห็นทางการเมือง เจ้าบ่เห็นบ่ เขาไปเชียร์จีนพุ้นนะครับ เอา ก็คนไทยเชื้อสายจีนเนาะ คนไทยเชื้อสายจีน เขาไปเรียนที่อเมริกา เขาจบมาเขาก็เป็นนักข่าว เขาก็ติ่งจีน อันนี้คือเป็นแค่บางช่องนะครับ ผมเข้าใจนะครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ทักทายกัน ข้อยละเบื่อแฮงนะครับ โอ้ย จักจะว่าเจ้าจักข้อยละ ข้อยเบื่อจนแบบว่า แต่ว่าข้อยก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ตัวเองนะครับ เนี่ยดู คุณดูนะ ผมเดิน อันนี้นี่ห้างนะนี่ทุกคน เขาเปิด 10 โมง เห็นไหม อันนี้ก็นั่งหยอดเหรียญนวดได้นะครับ ห้างนี้เหมือนร้าง แต่ว่าไม่ร้างนะ เขาเปิด 10 โมง ตอนนี้ 9 โมงนะครับ นี่ คุณเห็นไหม เฮ้ย เจ๊กนำกัน มันกะส่วนกันนั่นแหละครับผม ถ้าไทยเป็นโจร แล้วฝรั่งอังกฤษล่ะครับ ไม่กล้าว่าเขาไง ว่าให้แต่ไทยนี่แหละ มันติดกันเด้นะครับ สิให้ว่าไผ สิให้ลาวแดงสิไปด่าเวียดนามติ ไปด่าจีนติ เขาฟังฮู้เรื่องบ่ล่ะ ก็มีแต่ไทยลาวนี่แหละ คือดิ้น ลิ้นกับฟันไงนะครับ ดิ้นกับฟันนะครับ ดราม่าได้ตลอดนะครับ ขอบคุณมากนะครับที่เข้าใจ แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมนะครับ ขอบคุณมากครับทุกคน ผมถามว่าผมเบื่อบ่ครับ 10 กว่าปีแล้วเด้นี่พี่น้องครับ ที่ผมด่าพวกคอมมิวนิสต์ลาวนี่ วิจารณ์ด่ามันตลอดเด้ เบื่อก็ต้องเฮ็ดหน้าที่ครับพี่น้อง เพราะว่ามันบ่มีคนลาวที่กล้าวิจารณ์ กล้าเว้าไงนะครับ โอ้ย สิกลับไปหยังนะครับ ขนาดนอนฝัน ละเมอฝันก็ยังเคยฝันคิดถึง สปป. ลาวจักเทื่อเด้นะครับ มีญาติพี่น้องอยู่ก็บ่ได้